ว่ายน้ำไปหาพี่อันหุย
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องแบบจับเสื้อนางนะจ๊ะแล้วก็
เฮ้ย
ไปกันเลย
ว่าน้องว่ายน้ำแต่เด็กกันเนี่ย
ไปกันเลยเนี่ยค่ะเป็นซูเปอร์แมนค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ว่ายน้ำแล้วท่านี้ซูเปอร์แมนจะชัดค่ะ ว
ถ้าถ้าถ้าจะทำแบบนี้ต้องควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
ี ใช่ค่ะ
ห้ามทำน้องเองนะคะ
นี่ค่ะถ้าทำน้องเองก็เกิดจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแต่อันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุค่ะอันนี้ตั้งใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องเจ้าซันจะพาพี่ปันกับพี่เมลมาเล่นน้ำนะคะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องให้นู่นค่ะพี่อันพี่อันมารับน้องค่ะ เพราะพี่ปันลงน้ำไม่ได้นะคะพี่ปันไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมาค่ะ
แล้วก็ชุดนี้นะคะเป็นชุดเล่นน้ำสำหรับเด็กนะคะ คือเราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำเอาไว้นะคะก็เห็นแล้วก็ถ่ายเลยแล้วก็เสื้อน้องนะคะลงน้ำได้นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หาพี่อัน
วางลงไปเลยค่ะอ่าเดินไปหาพี่เมลพี่อัน
ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะผู้ใหญ่หลายคนเลย นี่นะคะพี่ปันก็กำลังเตรียมตัวค่ะเซ็ตขากางเกงขึ้นเพื่อจะลงไปในน้ำนะคะ
เราจะต้องลงไปดูแลน้องนะคะสุดที่รักของเรา
ผมมาจากช่อง
เจ้าซันครับสนุกไหมเอ่ย
โอ้สนุกไหม
ไหนไหนยืนดูซิยืนถึงหรือเปล่า
ถึงครับ
หูถึงด้วย ตัวสูงแล้วนี่
เก่ง
สูงมากเลย
หูยดูสิ
เย็นสบาย
ส่วน ส่วนพี่เมลนะคะพี่เมลก็ไม่สามารถเล่นน้ำได้เช่นกันค่ะเพราะไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมา กิ้วกิ้ว
เฮ้ เฮ้
ยิ้มแบบเพิร์นะ
อยู่
ไป มา
ว่ายน้ำไปหาพี่อันหุย
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องแบบจับเสื้อนางนะจ๊ะแล้วก็
เฮ้ย
ไปกันเลย
ว่าน้องว่ายน้ำแต่เด็กกันเนี่ย
ไปกันเลยเนี่ยค่ะเป็นซูเปอร์แมนค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ว่ายน้ำแล้วท่านี้ซูเปอร์แมนจะชัดค่ะ ว
ถ้าถ้าถ้าจะทำแบบนี้ต้องควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
ี ใช่ค่ะ
ห้ามทำน้องเองนะคะ
นี่ค่ะถ้าทำน้องเองก็เกิดจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแต่อันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุค่ะอันนี้ตั้งใจ นี่นะคะ
ไปหนึ่ง
แล้วก็ที่นี่ค่ะเป็นสระเขาจะแบ่งเขตให้ระหว่างสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะคะ น้องเจสันก็จะได้เล่นแค่ในสระเด็กค่ะเพราะว่าสระเด็กมันตื้น
สระผู้ใหญ่ลึกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะสระผู้ใหญ่ลึกมาก
รอด้วยส
โอิ
ขึ้นมาแล้ว
้ เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยวันนี้
เอ้ยอย่ามาออกมาสระใหญ่
เฮ้ยพี่ปันทำอะไรอะ่ะเดี๋ยวเสื้อน้องก็หลุดเดี๋ยวก็หล่นลงไปในสระผู้ใหญ่หรอก
เอาไหนยืนสิ
ยืน อ่ะเห็นไหมคะตอนนี้
ทุกคนที่ทุกคนที่มีน้องนะคะ เราไม่ควรจะทำน้องแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่นะ
ใช่ค่ะ ดูตอนนี้น้องเจ้าซันก็เออชินแล้วนะคะ ก็เดินเองไปเลยค่ะ
มาเร็ว
เฮ้ยจระเข้มาแล้ว
จระเข้มาแล้วหนีกันเลยหนีเร็ว
จระเข้มาจระเข้มา
ฉลามมา ไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเข้าปากอุ้ย
พาน้องบินเป็นซุปเปอร์แมนเลย
วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเล่นไปดึกกว่านี้หมอกลง เดี๋ยวน้องเจ้าซันจะเป็นหวัดเป็นไข้เอานะคะ
ใช่ค่ะไปลาเพื่อนๆก่อน ถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
มาเลย
กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของน้องเจ้าซันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย